Power BI หลักสูตรคนทำงานยุค ไอ ที ต้องรู้ เพราะเป็นโปรแกรมที่ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลในเชิงลึก การกรองข้อมูล ในส่วนที่เราต้องการได้อย่างง่ายและรวดเร็ว และสามารถอัปเดตข้อมูลได้แบบเรียลไทม์ หลักสูตร Visual Report by Power BI Desktop ความรู้ในการสร้าง Visual Report จาก Power BI สำหรับหลักสูตรนี้นะคะ จะพาผู้เรียนไปรู้จักกับ Power BI Desktop เป็นโปรแกรมจากทาง Microsoft สามารถช่วยวิเคราะห์หรือช่วยสรุปผลข้อมูล และสามารถสร้างรูปแบบรายงานเชิงวิเคราะห์ที่มีประสิทธิภาพ หรือที่เราเรียกว่า Business Intelligence ที่เหมาะสำหรับนำมาสร้างแดชบอร์ดในรูปแบบ Interactive ได้อย่างรวดเร็ว หลังจากที่ได้เรียนในหลักสูตรนี้แล้วนะคะ ก็จะทำให้ทุกท่านพร้อมในการวางแผนการทำงาน หรือสามารถกำหนดกลยุทธ์ในการทำงานได้ค่ะ กับหลักสูตรที่ชื่อว่า Visual Report by Power BI Desktop จาก เอ อาร์ ไอ ที ค่ะ